สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มิถุนายนของชาวลัคนาราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม แต่ถ้าหากท่านผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมษคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้จะเป็นประโยชน์และมีความชัดเจนตรงจุดกับท่านมากที่สุดด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระอังคารได้โคจรอยู่ในภพพันธุโดยได้ตำแหน่งนิจคืออ่อนกำลัง แต่โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ และดาวพระศุกร์เองก็โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคทำให้ไม่ว่าชาวลัคนาราศีเมษจะคิดจะทำอะไร ก็จะไม่ขาดคนคอยเกื้อกูลท่าน กลุ่มดาว3ดวงที่โคจรร่วมกัน คือดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ร่วมกับดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวแห่งการพูดการเจรจา และร่วมกับดาวพระราหูที่โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชค โดยดาวทั้ง3ดวงนี้นะคะ โคจรทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุทำให้ชาวลัคนาราศีเมษค่อนข้างจะคิดหลายอย่างหลายเรื่อง อาจมีการเดินทางบ่อยเดินทางไกลที่ประจรลงเท้า นอกจากจะได้มิตรที่ดีคอยเกื้อกูลท่านแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นยังได้เพศตรงข้าม คนรักคู่ครองและผู้ใหญ่ให้การเกื้อกูลท่านค่อนข้างดีด้วย เรียกว่าทำอะไรในช่วงนี้ก็จะได้รับความร่วมมือดี ระยะนี้โดยมากแล้วนะ ท่านจะมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างหลักสร้างฐาน สร้างความมั่นคงกับตนเองและคนในครอบครัว อาจได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องบ้าน อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะที่ดินด้วย บางท่านค่ะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม อาจจะมีการต่อยอดความรู้หรือได้ไปศึกษาความรู้ในต่างถิ่นแดนไกลด้วย การที่มีดาวพระพุธนั้น โคจรร่วมกับดาวพระราหูก็จริง ซึ่งดาวสองดวงนี้นะคะ เป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเอง ช่วงนี้จะกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำถ้าเป็นไปในทางที่ดี ก็จะส่งเสริมชีวิตของท่าน แต่หากใช้ไปในทางที่ผิด พูดไม่คิด พาดพิงคนอื่น ท่านเองเนี่ยแหละจะเดือดร้อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคำพูดเนี่ย ก็ยังคงต้องคิดก่อนพูดอยู่ เรื่องใดควรพูดก็พูดไป เรื่องใดไม่ควรพูดก็อย่าพูด ในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวพระพุธจะโคจร เข้าพบกระดุมพระ ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่โคจรได้อุจจาภิมุขและได้คู่วิชาการและร่วมกับดาวพระมฤตยูด้วยทำให้ระยะนี้การพูดการเจรจาการติดต่อใดๆเริ่มเป็นผลดีกับชาวลัคนาราศีเมษอาจได้ไปพบไปเจอสังคมใหม่ๆผู้คนรอบข้างจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับท่านบางท่านอาจได้เจอแนวคิดเจอโอกาสในการต่อยอดในการสร้างรายได้ธุรกิจของท่านเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยดาวพระเกตเองก็โคจรอยู่ในภพปุตตะทำให้ระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมษบางท่านอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงของท่านหรือไม่ท่านเองอาจได้ไปพบไปเจอไปสนใจกับเรื่องลึกลับระวังอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆระวังการหลงผิดถูกหลอกถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีนะคะหรือเป็นความเชื่อผิดๆแต่บางทีชาวลัคนาราศีเมษเองในช่วงนี้อาจจะมีโชคมีลาภจากความฝันก็ได้ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวพระศุกร์ได้โคจรอยู่ในภพพันธุโดยโคจรร่วมกับดาวพระอังคารได้คู่มิตรใหญ่และดาวการเงินของท่านก็โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคอีกเด้งหนึ่งด้วยดีเด่นหลายเด้งแบบนี้นะคะเป็นช่วงที่การเงินของชาวลัคนาราศีเมษนั้นเรียกว่าน้ำขึ้นต้องรีบตักเลยเพราะท่านจะมีเกณฑ์หาเงินได้ค่อนข้างมากยิ่งท่านใดที่มีรายได้หลักและรายได้เสริมนะคะเรียกว่าการเงินของท่านจะไหลมาเทมาทำน้อยได้มากเมื่อดวงดาวส่งเสริมให้ชะตาคุณดีแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านเองที่จะไขว่คว้าโอกาสทองนี้ได้มากน้อยแค่ไหนด้วยบางท่านก็ได้เงินก้อนมาจากเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินยวดยานพาหนะมรดกของเก่าบางท่านก็ได้เงินมาจากคนรักคู่ครองได้เงินมาจากความเสน่หาหรือได้เงินมาจากหุ้นส่วนของท่านด้วยทางด้านพ่อค้าแม่ค้านะคะหรืออาชีพการค้าการขายอาชีพที่ต้องพบปะลูกค้าการติดต่อต้องทำยอดระยะนี้นะคะท่านเองจะปิดยอดได้การค้าการขายคึกคักได้ลูกค้าที่คุยง่ายขายคล่องก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นพยายามรักษาฐานลูกค้าดีๆไว้ให้ได้นะคะบางทีอาจได้รับการบอกต่อแบบปากต่อปากด้วยบางท่านระยะนี้อาจมีโชคมีลาภเข้ามาตามวาสนาของท่านการพูดการเจรจาในเรื่องของการเงินก็ดูจะราบรื่นดี ระยะนี้เรียกว่าเครดิตชื่อเสียงของชาวลัคนาราศีเมษยังคงดีอยู่นะคะจะทำเรื่องของการยื่นกู้ขอวงเงินเพิ่มเติมก็เป็นโอกาสดีที่ทำได้จะลงทุนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมก็เป็นโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันส่วนทางด้านรายจ่ายในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นก็คงจะมีค่าใช้จ่ายนะคะไปกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอาจมาขอความช่วยเหลือจากท่านอาจมาขอยืมเงินท่านหรือมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของการออกสังคมความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจของท่านแต่บางท่านก็ใช้จ่ายไปกับเรื่องของการงานนะคะหรือการลงทุนต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงในช่วงนี้ท่านต้องระวังให้ดีนะคะทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษนั้นต้องบอกว่าท่านเองต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างแต่ถึงอย่างไรนะคะท่านก็จะมีผู้ใหญ่ได้มิตรเข้ามาให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่านดีด้วยติดขัดสิ่งใดก็ขอให้เข้าไปหาผู้ใหญ่ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เข้าไปหาที่ปรึกษาเป็นมิตรที่ดีกับท่านที่ไว้ใจก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีกลับมาให้ท่านด้วยท่านใดที่ว่างงานอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการที่ท่านจะหางานด้วยงานที่เข้ามาในช่วงนี้แม้จะมากจะเหนื่อยรับผิดชอบมากแต่จะสร้างความก้าวหน้าและมั่นคงกับท่านได้ดีในระยะยาวบางท่านผลงานดีนะคะอาจได้รับการโปรโมทเสนอชื่อหรือมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทางด้านลูกจ้างลูกน้องบริวารของท่านก็ให้การช่วยเหลือท่านค่อนข้างดีอยู่เรื่องที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะตัวท่านเองระวังจะไปขัดแย้งกับผู้ร่วมงานของท่านด้วยเรื่องผลประโยชน์หรือการถูกเอารัดเอาเปรียบได้อาจจะรู้สึกอึดอัดใจบ้างก็อดทนไปนิดนึงทางด้านความรักคนโสดเรียกว่าเป็นจังหวะโอกาสดีที่ชาวลัคนาราศีเมษหาได้พบได้เจอคนถูกใจในช่วงนี้แต่ก็ขอให้ดูใจกันไปว่าเขาโสดจริงหรือไม่นะคะบางทีความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ค่ะเป็นความรักที่มีผู้ใหญ่เข้ามาเป็นตัวกลางเข้ามาเป็นสื่อชักนำหรืออาจอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดเวลาเลยก็ได้อาจเป็นคนบ้านเดียวกันจังหวัดเดียวกันท้องถิ่นเดียวกันหรือเป็นการเดินทางและพบกันก็ได้ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่อนข้างดีเรียกว่าต่างคนต่างช่วยเหลือสร้างความมั่นคงสร้างฐานะให้กับตนเองและคนในครอบครัวส่วนท่านใดอยู่ในสภาวะการตั้งครรภ์ก็ต้องดูแลครรภ์ตัวเองอย่างใกล้ชิดทำตามที่หมอแนะนำให้ได้มากที่สุดด้วยนะคะเป็นระยะที่ท่านต้องดูแลรักษาสุขภาพของท่านให้ดีด้วยนะและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระราหูนะคะที่โคจรทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีเมษอยู่และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปี66นี้ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงไหว้พระทำบุญนะคะ ให้ถูกต้องตาม อายุตามวันที่ท่านเกิดด้วยนะ ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนท่านใดอยากจะมารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเช่นเดียวกัน และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านมาทางคอมเมนต์ด้วย ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ